วันนี้ถือว่าเกือบ 3 เดือนแล้วนะครับที่ตึกสตง.ถล่มลงมาสำหรับความคืบหน้าคดีนอมินีผู้ต้องหารายสำคัญก็คือนายบินลิงวูเป็นนายทุนคนจีนครับวันนี้เข้ามามอบตัวหลังจากที่หนีมาเป็นเดือนเจ้าตัวอ้างว่าเพิ่งรู้ข่าวครับ นายบินลิงวูผู้ต้องหารายสำคัญคนสุดท้ายในคดีความผิดตามพรบการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวกรณีบริษัท ไชน่า เรลเวย์ นัมเบอร์ 10 ประเทศไทยจำกัดเข้าเป็นกิจการร่วมค้ากับอิตาเลียนไทยในโครงการก่อสร้างตึกสตง.แห่งใหม่ วันนี้นายบินลิงวูเข้ามามอบตัวกับพนักงานสอบสวนคดีพิเศษช่วงเช้านะครับพร้อมให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและบอกว่าจะขอทำคำให้การชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาต่อพนักงานอัยการคดีพิเศษภายในกรอบเวลา 30 วัน นักข่าวก็เลยถามถึงสาเหตุที่ทำไมถึงไม่มามอบตัวก่อนหน้านี้ ผู้ต้องหาพูดไทยได้นะครับก็ชี้แจงว่าเพิ่งจะทราบข่าวก็เลยมามอบตัว ทั้งนี้เนื่องจากการสอบสวนคดีพิเศษสอบสวนเสร็จสิ้นไปแล้วจึงมีการนำตัวผู้ต้องหาส่งไปยังพนักงานอัยการเพื่อพิจารณามีคำสั่งตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาต่อไป ส่วนเรื่องการยื่นขอประกันตัวชั่วคราวนะครับผู้ต้องหาจะต้องยื่นต่อพนักงานอัยการเนื่องจาก DSI ได้สรุปสำนวนคดีส่งไปยังอัยการเรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้จะเป็นขั้นตอนของพนักงานอัยการคดีพิเศษที่จะนำตัวผู้ต้องหาไปส่งฟ้องต่อศาลตามกรอบเวลาต่อไปครับ
เชียร์เต็มแม็กซ์กับโมโนแม็กซ์ทวงแพ็กเกจสุดคุ้มเชียร์กระหึ่มโลกสะใจกว่าครั้งไหนๆ Get ready Get Mono Max มันแน่เร็วๆนี้